GarminEdge1000 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดซิลิโคนนะครับนี่นะฮะเปลื่อยขาดนะครับ ยุ่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ ซิลิโคนนะครับที่ผ่านการใช้งานมามากกว่า 5 ปีนะครับ ก็ตรงนี้ ในรุ่น Garmin Edge 1000เนี่ย บอกตรงๆว่า จะมีสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องทำการสร้างปุ่มกด DIY by RockleeBike นะครับ ก็จะสามารถกันน้ำ ได้นะครับถึง 3 ชั้นนะครับ ก็ตรงนี้ ถ้าหากว่า ทำโดยการตัด ยางลบหรือปุ่มรีโมทใส่นะครับ ก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่าก็ ไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าของทางร้าน RockleeBike นะครับ ก็จะสร้างขึ้นมา ในแบบของทางร้าน RockleeBike นะครับ ไม่ได้ใช้ยางลบนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้าน RockleeBike ดำเนินการให้นะครับ ดีกว่ายางลบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ร้าน RockleeBike เรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ